ค่ะ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านได้สองนาทีแล้วค่ะ กำลังจะไปซื้อหมูที่โรงโรงเขาเลยนะคะ เราไม่ได้ซื้อตามช็อปตามอะไร เราไปซื้อที่โรงเขาเลย เราจะได้ถูกกว่า ถ้าไปซื้อตามช็อปนี่จะแพงอะค่ะ ก็ดูบรรยากาศข้างทางไปด้วยค่ะ เนี่ยเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ เนี่ยดูข้างๆนะคะ เนี่ยเริ่มมีผลิออกมานิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้ว ก็นี่แหละค่ะฮอลแลนด์ ก็เดี๋ยวจะถ่าย เอ่อ ให้ดูเรื่อยๆอะนะคะ ตอนนี้ก็จากบ้านเอ บ้านเออยู่บ็อกซ์เทลนอบราบัน ไปก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวใกล้ๆ เดี๋ยวเอจะเปิดให้ดูอีกที แต่ว่าเราเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้นะคะ เราก็ถ่ายแค่ให้เห็นว่า เออเรามาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างๆดูค่ะ มีป่าอยู่นะคะฮอลแลนด์ แต่ว่าฮอลแลนด์นี่จะเป็นที่ราบลุ่ม อ่า จะเป็นที่ราบลุ่ม ส่วนใหญ่ก็ คนที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็ว่ายน้ำเป็นกันนะคะ
Asten, thirty kilometers from Germany.
เอ่อว่าว่าว่า start uh, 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 this
We go to Asten, and Asten thirty kilometers from border Germany.
thirty uh Austin, that is Holland or Germany?
Asten is Holland
อ่าฮะ
and thirty kilometers then Germany.
นี่ค่ะก็มาดูวิวเรื่อยๆ ก็แฟนเขาบอกว่า ชื่อสถานที่ออสเตนค่ะ ออสเตนก็ห่างจากเยอรมนีประมาณ สี่สิบห้า กิโลค่ะ เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้า กิโลขอโทษนะ สามสิบ กิโลค่ะ ก็ สามสิบ กิโลห่างจากเยอรมนีอะนะคะ แล้วก็ขับแต่ออสเตนนี่จะอยู่ในจังหวัดเอ่อเอ้ยในประเทศของฮอลแลนด์ค่ะ แต่ห่างจากเยอรมนีแค่ สามสิบ กิโล แต่ที่เอ่อเอขับไปเนี่ยจากบ้านเอก็ประมาณ สี่สิบห้า นาทีอะค่ะ ค่ะเนี่ยก็บนท้องถนนใหญ่แล้วนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเป็นเป็นถนนในหมู่บ้านของเออะค่ะ อันนี้ก็เราขึ้นถนนใหญ่ละ บ้านเขาเนี่ยค่ะ ก็ขับกันอย่างนี้ล่ะค่ะ จะได้ดูว่าฮอลแลนด์ถนนหนทางเขาเป็นยังไง บรรยากาศเขาเป็นยังไง เดี๋ยว อาจจะมีเอ่อ ตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเอจะถ่ายให้ดูอีกอะค่ะ ตอนที่สอง ตอนใกล้ๆ จริงๆแล้วก็อยากจะถ่ายให้เห็นทุกช็อตอันแหละค่ะ แต่ว่ากลัวว่า เอ่อ พี่ๆจะเบื่อกันซะก่อน น้องๆจะเบื่อกันซะก่อน ก็เลย เนี่ยค่ะ บ้าน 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 บ้านไร่ บ้านไร่นี่ก็เหมือนว่าบ้านอยู่ในท้องทุ่งนาห่างโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า บริเวณแถวเนี้ยจะมีต้นเกาลักนะคะ เดี๋ยวช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเดี๋ยวเอจะมาเก็บเกาลัก เดี๋ยวเอจะโชว์ โชว์ เอ่อ เก็บเกาลักให้ดูนะคะ แต่ว่าต้องแบบว่า เอ่อ ระวังนิดนึง แบบว่า แบบว่าบางทีก็ต้นเขามีเจ้าของเราก็ไม่ต้องเก็บ แต่ว่าต้นไหนไม่มีเจ้าของเราก็เก็บได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศข้างๆ บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว อ่า ติดตาม ติดตาม อ่า ตอนสองนะคะ ว่าเราไปใกล้ๆเดี๋ยวใกล้ๆถึง ถึงโรงฆ่าหมูเดี๋ยวเอจะถ่ายอีกทีหนึ่ง อยู่ที่ตอนสองอ่ะนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเอฝาก Subscribe และฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ